สวัสดีครับนะครับ อ่ะนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกนะครับผมที่กำลังติดตามนะครับรับชมนะครับการรีวิวสินค้านะครับผมการแนะนำสินค้านะครับแล้วก็การ ทดสอบสินค้านะครับก่อนส่งให้กับ สมาชิกเรานะครับได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมยังไม่มีเจ้าของนะครับเพิ่งลงเครื่องมานะครับผมใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะครับแอดไลน์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับหรือว่าจะให้ดีก็โทรสายตรงเลยนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับช่องทาง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทางเพจนะครับผมเราจะอัปเดตสินค้านะครับให้กับสมาชิกเรานะครับได้รับชมกันนะครับเมื่อมีสินค้าใหม่เข้ามาแล้วก็จะอัปเดตในสองช่องทางนะครับช่องทาง YouTube และก็ช่องทางเพจนะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งเด้อนะครับจะมีโลโก้คมซาวนะครับทำเป็นหน้าปกเนาะนะครับอ่ะนะครับผมวันนี้นะครับเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับวันนี้นะครับมีสินค้าเข้าใหม่หนึ่งเครื่องนะครับสวยๆนะครับสภาพก็เก้าสิบอัพเลยนะครับท่านนี้เป็น Power Amp ประกอบจากค่าย K-Tech นะครับค่าย K-Tech ครับสวยมากครับผมนะครับปกติแล้วจะเห็น K-Tech ในรูปแบบของภาคจ่ายไฟแบบ Switching นะครับแต่ตัวนี้นะครับลูกค้าเน้นมานะครับอยากได้เป็นภาคจ่ายไฟแบบหม้อแปลงนะครับจริงๆแล้ว Switching ก็มีหม้อแปลงก็มีนะครับสำหรับ K-Tech นะครับถือว่าเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากนะครับเพราะว่างานอะไหล่เกรดแต่ละตัวนะครับถือว่าเป็นอะไหล่เกรดคุณภาพ นะครับซึ่งออกแบบมานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขับเบสนะครับขับกลางแหลมนะครับได้หมด นะครับคนก็ใช้เยอะนะครับนิยมกันเยอะเหมือนกันนะครับเป็น power amp ขนาด หนึ่ง ยู นะครับน่าจะ หนึ่ง ยู นิดๆนะครับผมพอเห็นสูงๆอยู่ <laughs> นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นรุ่น K-Tech รุ่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที อาร์ ทั้งหมดฝั่งละหกคู่ นะครับภาคจ่ายไฟแบบหม้อแปลง นะครับอ่าแต่ตัวนี้นะครับผมเป็นกล่องที่ลูกค้าเลือกเองนะครับแต่ก็สวยนะครับผมหน้าตาแปลกดีนะครับสวยดีนะครับพัดลมระบายอากาศทั้งหมดหกตัวนะครับผมหลังสี่ตัวนะครับหน้าตรงนี้สองตัวนะครับเป็น power amp อ่าเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับ อ่าลูกค้าเพิ่งประกอบมาครับผมมีความจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับก็ได้ จำหน่ายออกมาก่อนเนาะนะครับเมื่อความพร้อมมีนะครับเราค่อยว่ากันใหม่นะครับช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ครับผม ที อาร์ นะครับผมเกรดคุณภาพเลยนะครับผมค่ะฝั่งละอ่าสิบสองตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับก็ตกข้างละหกคู่นะครับถ้าแยกเป็นซ้ายขวาเนาะนะครับฝั่งละหกคู่ครับผม นี่เลยนะครับสวยๆครับผมหม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับไอ้ที่ เก็บไว้ตรงนี้นะครับเป็น ที่เก็บคาปานะครับก็ดีเหมือนกันครับแน่นดีนะครับลักษณะนี้นะครับออกแบบมาดีมาก นะครับระบบป้องกันต่างๆครับรีเลย์นะครับผมมาพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันนะครับ ด้านหลังนะครับผมรุ่นนี้นะครับในส่วนของแจ็คสายสัญญาณนะครับตัวนี้ออกแบบมาสองรูปแบบด้วยกันนะครับแจ็ค phone แบบนี้ก็มีมาให้ นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบนี้นะครับก็มีมาให้เหมือนกัน นะครับก็สะดวกสบายนะครับผมแล้วก็ท่านสมาชิกท่านไหนมีแจ็คอะไรก็สามารถเลือกใช้นะครับได้ความตามความสะดวกได้เลยนะครับ ส่วนของอ่าสายสัญญาณลำโพงนะครับรุ่นนี้นะครับ มีสองแบบเหมือนกันนะครับแบบ Speakon แบบนี้นะครับแล้วก็แบบดำแดงแบบนี้ นะครับอ่ะนะครับถือว่าโดยรวมก็ถือว่าออกแบบมาดีนะครับสภาพเครื่องยังสวยมากนะครับ อ่าสภาพเครื่องยังสวยมากเลยนะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับท่านนี้นะครับอ่ะนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบในส่วนเรื่องของความปกติของ power amp นะครับว่า power amp นี่ยังปกติดีไหมนะครับมีเสียงจี้เสียงฮัมไหมนะครับ volume นี่ นะครับคอกแคกหรือเปล่านะครับผมเนี่ยขออนุญาตนะครับตั้งกล้องสักนิดหนึ่ง นะครับอ่าโอเคนะครับ อ่าโอเค อ่านะครับอ่าเปิดเครื่องเลย อ่านะครับเปิดสวิตช์สองตัวนะครับข้างหน้านะครับออกแบบมาดีมากนะครับผมนะครับไฟนะครับสัญญาณ on นะครับทั้งสองช่องนะครับขึ้นปกตินะครับผมเป็นไฟเขียวอ่อนๆนะครับขึ้นปกติดีนะครับอ่ะเลือกสาวก่อนอัพ อ่ะนะครับทดสอบกันเลย Channel A นะครับ
วาจาของอาย กลับคืนมาหา ในวันที่สายเกินไป
ไฟซิงเกิลนะครับขึ้นปกตินะครับโอ้นะครับแรงมากเลยครับตัวเล็กๆนี่แรงจริงเลย
เห็นใจคนรอบ้างบ่นอ อาย บ่เคยจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยัง ฟัง
เร่งนิดเดียวนะครับเร่งยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับเนี่ย
หลายปีผ่านไปน้อง ยังมีค่า สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตาวันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ
โอเคนะครับผม channel หนึ่งนะครับผมดังปกตินะครับไม่มีเสียงจี้เสียงฮัมนะครับผม volume นิ่มมาก นะครับผมเพิ่งได้ลองนะครับรุ่นนี้โอ้นะครับผมแรงดีนะครับเสียงดีมากครับเซตที่ทดสอบนี่เป็นสิบแปดนิ้วหนึ่งใบนะครับแล้วก็เป็น พี เอส สิบห้า หนึ่งใบนะครับต่อข้างนะครับผมต่อทดลองแบบไม่ผ่าน cross ไม่ผ่าน อี คิว นะครับขออนุญาตนะครับผมนะครับสลับสายสัญญาณด้านหลังสักครู่หนึ่งครับอ่าโอเคนะครับผมสลับสายสัญญาณเรียบร้อยนะครับผมทดสอบกันเลย
ไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้มแต่เถื่อเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มียายดอกเปลี่ยนแปลง ใจเย็นแดงบ่ลืมดอกอาย สร้างลืมไหลคำแค่นอคนเฮานั่งทนเหงาถ้าเจ้าเสมอเกือบแม่นตาย
ไฟซิงเกิลก็ขึ้นปกตินะครับ
บุญหัวอาย ยังเศร้าฟูมฟายเหลียวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้มือใด
อ่ะโอเคนะครับผมปกติดีนะครับผมสภาพเครื่องนะครับไม่มีจี้มีฮัมทั้งสอง channel เลยนะครับน่าใช้มากนะครับตัวนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็จัดให้ไปนะครับในราคาที่สมาชิกเราสามารถนะครับเอื้อมถึงได้ นะครับจัดให้สมาชิกในราคา นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนี้นะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่ง นะครับถ้าค่าจัดส่งแบบโอนนะครับผมก็นะครับเพิ่มสองร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งแบบโอนนะครับสองร้อยบาทแต่ถ้าเป็นปลายทางนะครับผมขอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นสามร้อยบาท นะครับก็นะครับถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมใครได้ไปท่านนี้นะครับสิบแปดนิ้วนี่โครงปั๊มเล่นได้นะครับข้างละสองดอกนี่เล่นได้เลย นะครับที่ตัววัดไม่เยอะนะครับย้ำด้วยต้องตัววัดไม่เยอะนะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์ๆนะครับแน่นอนเลยนะครับแนะนำเป็น channel ละหนึ่งดอกนะครับสิบห้านิ้วนะครับผมช่องละสองดอกถึงสามดอกเล่นได้นะครับให้น้ำเสียงที่ ดีนะครับให้น้ำเสียงที่ดีแล้วก็ ชัดเจน นะครับผมชอบนะครับส่วนตัวคือชอบเลยนะครับตัวนี้ครับแรงดี นะครับ อ่ะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะขอในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็สามารถนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับผมได้เลย นะครับอาจจะมีในช่วงบางครั้งที่อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์บ้างนะครับต้องขออภัยนะครับลูกค้าด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมนะครับสินค้าใหม่ๆนะครับที่ผมจะ อัพลงนะครับในแต่ละวันนะครับบางครั้งก็มีสองวันลงคลิปบ้างสามวันลงบ้าง นะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ของยังได้มาไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็จะเข้าพรรษาด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยจะกักตุนสินค้าสักเท่าไหร่ นะครับชอบค่อยซื้อนะครับไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับโทรสอบถามละเอียดกันได้เด้อนะครับผมสำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่สำหรับมือใหม่เรานะครับที่ยังไม่มีความรู้เลยนะครับก็สามารถนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับการใช้คอร์สอ่าอนาล็อกใช้ยังไงนะครับการใช้ power การต่อกลางต่อแหลมนะครับต่อยังไงนะครับเราสามารถแนะนำท่านได้นะครับในความรู้ที่เรามีเนาะนะครับพี่น้องครับอ่ะนะครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้จากลากันไปครับสวัสดีครับ